สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่าน ฟังผีก่อนนอนคืนนี้ เราอยู่กับเรื่อง ท้าผี จนผีมานอนด้วย เรื่องเล่าสยองขวัญต่อไปนี้ เป็นเรื่องที่เกิดกับผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งเธอนั้นมีชื่อว่านุ่น นุ่นเป็นคนพื้นเพจังหวัดบุรีรัมย์แต่พอโตขึ้นมานั้น เธอก็ได้ย้ายมาทำงานอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ ระหว่างนั้น เธอได้อาศัยอยู่กับแฟนหนุ่มของเธอ ซึ่งมันก็เป็นเวลาหลายปีแล้ว และอยู่มาวันหนึ่ง เธอก็ได้มีปากเสียงกับแฟนหนุ่ม จึงทำให้เธอตัดสินใจ ย้ายออกมาจากบ้านของแฟนหนุ่ม เพื่อมาอยู่หอพัก จนเธอได้หอพักแห่งหนึ่ง ที่อยู่ตรงหลังโรงเรียน และนี่จึงเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวสยองขวัญในครั้งนี้ นุ่นได้เล่าให้ฟังว่า วันที่เธอมาติดต่อหอพักใหม่นั้น ตอนแรกทุกอย่างก็ดูปกติ ตัวหอบรรยากาศก็ดูร่มรื่นและสวยงาม และเธอนั้นโชคดีมาก เพราะว่าหอแห่งนี้เหลืออยู่ห้องเดียวเพียงเท่านั้น ด้วยราคาที่ยังไม่แรงเกินไป เธอก็ได้บอกเจ้าของไปว่า เธอตั้งใจจะอยู่ไปเรื่อยๆ ถ้าไม่มีอะไรผิดปกติ ซึ่งเจ้าของหอก็พูดจากับเธอ ยืนยันว่า หอนี้ไม่มีอะไรอย่างแน่นอน เพราะเป็นหอเพิ่งเปิดใหม่ มาได้ไม่ถึงปี หลังจากที่คุยกันไปได้สักพัก ก็ทำการจ่ายเงิน และนุ่นก็เข้าอยู่ในหอพักทันที โดยหอพักแห่งนี้มีลักษณะเป็นเหมือนห้องแถว เป็นห้องที่หันหน้าเข้าหากัน แต่ละฝั่งจะมีฝั่งละ8ห้อง ห้องที่เธออยู่นั้นเป็นห้องเบอร์9ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับห้องเบอร์1ที่เจ้าของหอพักอยู่ และตรงหน้าห้องเบอร์1ที่เจ้าของหอพักนอนอยู่นั้น ก็มีศาลพระภูมิอยู่หน้าห้องด้วย ครั้งแรกที่เธอได้เข้าไปอยู่ เธอก็ได้จุดธูปไหว้พระไหว้ศาลพระภูมิ ก่อนเป็นอันดับแรก เพราะเจ้าของหอได้แนะนำกับเธอไว้ตั้งแต่วันแรกที่เข้ามา เธอได้เข้าไปอยู่ในหอพักแห่งนี้ได้7 เดือน ทุกอย่างก็ปกติไม่มีอะไรเกิดขึ้น จนกระทั่งเข้าสู่เดือนที่ 8 เป็นช่วงเดือนเมษาที่จังหวัดสุรินทร์มีฝนตกหนักมากทำให้ของที่ตั้งอยู่หน้าศาลพระภูมิ ล้มไปไม่เป็นทิศเป็นทาง และช่วงนั้นเจ้าของหอพักก็ไม่อยู่ เธอจึงตัดสินใจ ไปทำความสะอาดศาลให้ ระหว่างที่เธอกำลังทำความสะอาดศาลอยู่นั้น สายตาเธอ ก็ได้ไปเห็นตุ๊กตานางรำคู่หนึ่ง ตรงหน้าศาล ตอนนั้นไม่รู้ว่าเธอคิดอะไรอยู่ อยู่ๆเธอก็พูดออกมาโดยไม่ได้คิดว่า เป็นนางรำจะมาลำให้ใครดูกันคะตรงศาลนี้คงไม่มีใครดูหรอก และเธอก็ได้ทำความสะอาดศาลต่อจนเสร็จและก็เดินกลับห้องไป ตกดึกคืนนั้น ขณะที่เธอกำลังนอนอยู่ในตอนกลางคืน อยู่ๆเธอก็ได้ยินเสียงคนเคาะประตูห้อง เธอจึงลุกขึ้นมาดู เวลานั้นประมาณ 2:00 ใครจะมาเคาะประตูห้องกันในตอนนี้พอเธอเปิดไฟห้อง แล้วเดินไปเปิดประตูนั้น ปรากฏว่า ไม่มีใครอยู่ตรงหน้าประตูเลย เธอจึงคิดว่า เธอคงหูฝาดไป และเธอก็ปิดประตูห้อง ปิดไฟเพื่อที่จะกลับไปนอนต่อ แต่ไม่ทันที่เธอ จะหันหลังไปได้ไม่นาน เสียงเคาะประตูก็ดังขึ้นมาอีกครั้ง ครั้งนี้ เสียงเคาะประตูนั้นแรงขึ้นมาก ทำให้เธอตกใจเป็นอย่างมาก และก็ไม่กล้าที่จะไปเปิดดูแล้วว่าใครเป็นคนเคาะประตูเธอแน่ เธอนั้นจึงรีบเดินขึ้นเตียงแล้วห่มผ้าห่ม ไม่กล้าลุกขึ้นมาเปิดอีกเลย และคิดในแง่ดีว่า คงเป็นหมาที่มาตะกุยตะกายหน้าประตู เธอพยายามคิดในแง่ดีไว้ก่อน เพราะตั้งแต่อยู่ที่นี่เธอไม่เคยเห็นอะไรผิดปกติเลย เวลาผ่านไปได้ไม่นาน เธอเริ่มรู้สึกง่วงอีกครั้ง แต่ไม่ทันที่เธอจะได้หลับเสียงเคาะประตูครั้งที่สาม ก็ดังขึ้นมาอีก และมันดังขึ้นเรื่อยๆ จนเหมือนว่ามันกลายเป็นเสียงถีบประตูซะมากกว่า และตอนนั้น จากความรู้สึกกลัวในตอนแรก กลับกลายเป็นความรู้สึกที่โมโหแทน เธอจึงรีบลุกไปเปิดประตู แต่ปรากฏว่าไม่มีใครอยู่หน้าห้องเธอเลย และตอนนั้น หัวใจของเธอก็เริ่มเต้นไม่เป็นจังหวะ ด้วยความตกใจ และกลัว สายตาของเธอนั้นมองไปทางซ้ายและขวาไปในความมืด จนกระทั่ง สายตาของเธอ ได้สะดุดไปเห็นไฟตรงศาลพระภูมิ เธอพยายามเพ่งมองไปที่ตรงนั้นแต่ก็ไม่เห็นอะไรผิดปกติ เธอจึงรีบปิดประตูห้องและกลับไปนอนต่อ และขณะที่เธอกำลังจะเอนตัวนอนนั้น หัวของเธอ กำลังจะถึงหมอน ทันใดนั้น เธอก็เหมือนมีแรงอะไรบางอย่าง ดึงศีรษะของเธอกดลงไปกับหมอน ตอนนั้นเธอขยับตัวไม่ได้ มือเท้าของเธอเกร็งไปด้วยความกลัว เธอพยายามที่จะตั้งสติ ในขณะที่เธอกำลังรวบรวมสติอยู่นั้น หูข้างขวาของเธอ ก็ได้ยินเสียงของดนตรีไทยดังขึ้นมา และอยู่ๆร่างกายของเธอที่ขยับไม่ได้ ก็ค่อยๆหันไปทางขวา ทำให้เธอนั้นเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ใส่ชุดนางรำ นอนอยู่ตรงข้างๆเธอ และหันหน้ามาทางเธอ มันอยู่ใกล้กันมาก ตอนนั้นเธอได้แต่มอง และคิดในใจถึงพ่อแม่ของเธอ เมื่อคิดเช่นนั้น สักพัก เธอก็สามารถหลุดออกมาจากอาการตัวแข็งได้ และเธอก็มอง ไปที่ข้างๆที่มีร่างผู้หญิงคนนั้นนอนอยู่ ตอนนี้ก็ไม่เจอเสียแล้ว ร่างนั้นได้หายไปแล้ว เธอได้แต่นึกว่าเป็นใครกัน ที่มานอนอยู่ข้างๆและตอนนี้ไม่มีแล้ว ทันใดนั้น เธอก็ได้ยินเสียงพูดขึ้นมาว่า ขอนอนด้วยนะ เมื่อได้ยินเสียงดังกล่าวทำให้สติของเธอได้วูบดับลง รุ่งเช้าเธอตื่นขึ้นมาอีกทีพร้อมกับเสียงนาฬิกาปลุกที่ดังสนั่นไปลั่นห้อง ทำให้เธอมีสติขึ้นมาและนึกขึ้นว่าเมื่อคืน เธอได้พบเจอกับอะไร และพอเธอตั้งสติได้ เธอจึงรีบไปซื้อพวงมาลัยมาไหว้ตรงศาลพระภูมิเพราะเธอคิดว่า คงเป็นเพราะเธอ ที่พูดจาท้าทายตุ๊กตานางรำอย่างแน่นอน ทำให้ตุ๊กตานางรำมาหาเธอ ในเมื่อคืนที่ผ่านมา และตั้งแต่วันนั้น นุ่นก็ไม่กล้าที่จะพูดท้าทาย สิ่งที่มองไม่เห็นอีกเลย ก็จบลงไปนะครับสำหรับ ท้าผีจนผีมานอนด้วย ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตาม ให้กับช่อง ฟังผีก่อนนอนกันด้วยนะครับ สำหรับคืนนี้ ขอให้ทุกคนหลับฝันดี ผีนอนด้วย สวัสดี ครับ